ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ รีนจะชวนมาทำน้ำซอสสตรอเบอรี่เข้มข้นนะคะ เป็นซอสสตรอเบอรี่อเนกประสงค์สามารถนำไปทำได้หลายเมนูเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใช้เวลาน้อยมาก ส่วนผสมแค่ 2 อย่างเท่านั้นค่ะ บอกเลยมือใหม่ก็ทำได้สบายมากๆเลยนะคะ ไปค่ะ มาเริ่มทำกัน ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเตรียมสตรอเบอรี่แช่แข็ง 200 กรัมนะคะ อันนี้ลินจะใช้ของยี่ห้อ aro ซื้อจากแม็คโครนะคะ ถุงละ 99 บาทค่ะ จากนั้นเทน้ำตาลทรายใส่ลงไป 80 กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปขึ้นตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางได้เลยค่ะ เราจะคนเป็นระยะระยะนะคะ จนน้ำตาลละลายหมด แล้วก็ส่วนผสมเดือดปุดๆเลยค่ะ สตรอเบอรี่นะคะจะมีความเละขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราก็จะบี้ๆบดๆไปนะคะ ถ้าใครมีตะกร้อมือใช้ตะกร้อมือแบบว่าบดมันจะง่ายกว่า อันนี้ค่ะมันเหมาะสำหรับไปเป็นท็อปปิ้งพวกน้ำหรือว่านมสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติใครชอบที่แบบ เละๆเลยอ่ะลินแนะนำว่า ส่วนผสมเดือดปุ๊บอะค่ะ ให้ยกลงจากเตา แล้วพอส่วนผสมคลายร้อนนะคะ ก็เอาไปปั่นต่อค่ะ จนเนื้อเนียนละเอียดเลย สูตรนี้นะคะจะเอาไปทำสตรอเบอรี่ช็อตเค้ก นมสดสตรอเบอรี่ โกโก้สตรอเบอรี่ พานาคอตต้า พุดดิ้ง อะไรได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จะบอกว่ามันแบบเปรี้ยวอมหวานกำลังดีไม่หวานเกินไปนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยค่ะ ส่วนผสมแค่2อย่างเอง อันนี้เดี๋ยวลินจะเอามาตั้งพักไว้ให้คลายร้อนสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นต่อให้เนื้อเนียนละเอียดเลยนะคะ นำไปปั่นกันค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซอสสตรอเบอรี่เข้มข้นของเรา สามารถนำไปรังสรรค์ได้หลายเมนูมากๆเลยค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ